Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel ครับผม ดูเสื้อซะก่อนครับ เราอยู่ในเสื้อของ TK Ranger ครับผม วันนี้เราใส่เสื้อ TK Ranger มาเปิดกาชาครับผมทุกคนเราใส่เสื้อแล้วมันจะบัฟดวงครับท่านผู้ชม TK ไม่ได้กล่าวไว้หรอกครับ แต่ผมเนี่ยได้กล่าวไว้เองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับ วันนี้เรามาอยู่ใน ID ของคุณต้อมลิงเนี่ยครับผมหรือว่าคุณต้อม ผมขอเรียกทำไมคนชื่อต้อมมันเยอะจังวะ ไม่ว่าจะเป็นน้องชายของผมที่ชื่อว่า แอตต้อมก็ชื่อต้อมนะครับผม อันนี้สมาชิกกิวก็ชื่อต้อมครับผม เฮ้ยทำไมมันชื่อสมาชิกกิวของ LUNG YUT เนี่ยมีคนชื่อต้อมเนี่ยประมาณ1 2 3 4 5โอ้เยอะประมาณ 3-4 คนนะครับในกิวผมอ่ะชื่อต้อมเพียบเลยนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเปิดกาชากันนะครับผมโดยเราเนี่ยมีงบอยู่ 5,000 รูบี้ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใส่เสื้อ TK Ranger แล้วเนี่ยเรามาเปิดกาชานะครับผมเราจะได้ของที่เราต้องการหรือเปล่า ซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดเกียร์ครับท่านผู้ชม แล้วก็ของที่เขาต้องการของที่คุณต้อมต้องการของที่คุณต้อมลิงต้องการนะครับ คือขวานประกายรัศมีจันทราครับผมบอกเลยคลิปนี้ถ้าเกิดไม่ได้เกียร์ขวานนะครับผมต้องโทษเสื้อของ TK Ranger ตัวนี้นะครับผมมันอาจจะเห็นไม่ได้ชัดนะครับ เพราะว่ากล้องของผมเนี่ยไม่อยากจะกดลงมาแล้วมันโชว์พุงครับผมเพราะพุง LUNG YUT มันใหญ่ซะเหลือเกินนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยแล้วกัน 5,000 รูบี้ครับผมซึ่ง 5,000 รูบี้เนี่ยมันจะครบ 35 ครั้งพอดีเลยนะครับผมมันจะครบ 35 ครั้งพอดีเลยนะครับผมมาเดี๋ยว เรามาดูกันครับผม 35 ครั้งเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่ 35 ครั้งสิ25 ครั้งแล้วก็ คุณต้อมเนี่ยเขาเปิดไปแล้วนะครับผมประมาณ 2,000 รูบี้อ่ะประมาณ 10 ครั้งครับ LUNG YUT มาเปิดอีก 25 ครั้งครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อครบแล้วเนี่ยเราเนี่ยจะ ได้สิ่งที่ต้องการหรือเปล่าตอนนี้เกียร์ขวานเนี่ยคนตามหากันให้ควักหาขวานไปทำอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะครับผมขอเปิดเลยละกันครับผมเดี๋ยวอันนี้มัน40 บ้า40 บี้ไม่ใช่40 บ้าไปเลยครับผมขอแบบรัวเลยนะรัวเลยได้ไหมรัวได้ไหมเปิด เปิดไม่มีครับผมไม่ออกด้วยไปต่อครับเปิดกันต่อเลยฮะจังหวะนี้ แบะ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 ไม่ออกครับผมจังหวะนี้เอาแล้วไงเอาแล้วไงจะมาทรงเดียวกับของลุงนบหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะมาทรงเดียวกับของลุงนบหรือเปล่าครับเนี่ยไปกันต่อเลยละกันนะท่านผู้ชมเปิด เปิด เปิด เฮ้ย เฮ้ยโอ้ล่มมา <laughs> เหมือนกันเลยครับเหมือนกับเหตุการณ์ที่เราแบบเคยเปิดของลุงนบไปเลยนะเปิดหัวด้วยล่มแห่งจันทาครับผมล่มกันจันทาครับเอาแล้วไงล่มกันจันทาซึ่งมันไม่ได้อยู่ในตู้ด้วยนะ มันอยู่นอกตู้บัฟนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวไปดูครับเนี่ยเฮ้ยมันบัฟขวานมันบัฟโล่แล้วก็มันบัฟสร้อยนะท่านผู้ชมมันบัฟขวานบัฟโล่บัฟสร้อยฮะแต่ทำไมล่มมายังไงก่อนครับเนี่ย เอากดออกไม่ได้อีกอ่ะมาไปกันต่อครับผมท่านผู้ชมครับ200รูบี้กันต่อเลยและการขอเปิดแบบ slow แล้วกัน slow ไป slow life slow มา slow ไป สงสัยต้องได้ทำสูตรหน้านิ่งแล้วครับเนี่ยสูตรหน้านิ่งสูตรหน้านิ่ง เฮ้ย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 อย่าให้โวยวายนะครับมาโอ้โหผมว่าเป็นเพราะเสื้อ TK แน่ๆเสื้อ TK แน่ๆเปิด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 โอ้โหเฮ้ยเหลือแค่ 3,400 เองนะทุกคนเฮ้ยทำหน้านิ่งดิทำหน้านิ่งดิทำหน้านิ่งดิมาทำหน้านิ่งครับผมทำหน้านิ่งมา เฮ้ย ไม่ออกครับผมทำหน้านิ่งก็ไม่ออกครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ย มาต่อครับจังหวะนี้ไปกันต่อเลย <laughs> โอ้เฮ้ยมันเกลือขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหใครเปิด โอ้ แล้วเป็นเกียร์8ดาวครับ เกียร์8ดาวโอ้โหอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้กระเป๋าลีโอนาร์ดครับท่านผู้ชมมาไปกันต่อเลยแล้วกันโอ้โห เอาแล้วไง โอ้โหขวานเยอะโอ้โหอันนี้ก็ได้อยู่อันนี้ก็ได้อยู่ครับ yes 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 มา เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอาขวานครับผม พลังเวทอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย ได้ โล่ประกายรัศมีจันทรามาแล้วครับผมจังหวะนี้ไปกันต่อเลยฮะจังหวะนี้มาครับผม เกิดแล้วเกิดแล้ว แม่กำลังจะโทษเสื้อ TK Ranger เลยนะครับผมแหม TK Ranger อุตส่าห์แจกลุงตั้ง3ตัวนะทุกคนโอ้โห สายเปย์อะสายเปย์ลุงอะสายเปย์ลุงจัดอะครับผม มาไป ไป ไปโอ้โหไม่ออกครับแต่โล่มาแล้วนะโอ้โหขอขวานระหว่างทางได้ไหม GM กราบเลยแล้วครับขอขวาน ระหว่างทางอันนึงก็ได้อันนึงนะเปิด เปิด โอ้โห โอ้ เฮ้ย หลับตากดได้ไหมเนี่ยหลับตากดได้ไหมหลับตากดหลับตากด1 2 3 4 5 6 7 8หลับตาแล้วนะหลับตาแล้วนะหลับตาแล้วนะเฮ้ยมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นเลยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น โอ้โหไม่ออกอยู่ดีครับโอ้โห นี่ขนาดผมหลับตาแล้วนะ ขอขวานนะครับผมกราบละ อย่าให้โวยวายได้ปะ อย่าให้โวยวายได้ปะเฮ้ยจุบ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  เฮ้ยจุบ เดี๋ยวเราเอาลองเอาแบบนิ้วกลางไหมนิ้วกลางเปิดกาชาไหม เดี๋ยวเรานิ้วกลางเปิดกาชากันทุกคนมานิ้วกลางเปิดกาชาครับผม หนึ่ง นิ้วกลางเปิดกาชาแล้วครับนิ้วกลางเปิดกาชาครับผมจังหวะนี้เปิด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 ได้มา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 เปิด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 โอ้ไม่ออกครับผม นิ้วกลางเปิดกาชาก็ไม่ออกครับผมเดี๋ยวลองนิ้วกลางอีกทีดินิ้วกลางทีดิมานิ้วกลางเปิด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  เปิดเปิดมา โหลดอยู่ท่านผู้ชมเปิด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 นิ้วกลางเปิดกาชานิ้วกลางเปิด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 โอ้โหไม่ออกว่ะโอ้โห หรือเป็นเพราะผมไปลบหลู่ครับหรือว่าเป็นเพราะผมไปลบหลู่ GM ครับท่านผู้ชมผมไปลบหลู่เดี๋ยวผมใช้นิ้วโป้งไหมนิ้วโป้งไหมทุกคนนิ้วโป้งนิ้วโป้งเปิดนิ้วโป้งเปิดมานิ้วโป้งนิ้วโป้งกดกดเลยนิ้วโป้งกดครับผมสูตรนิ้วโป้งกดผมว่ามันต้องได้ว่ะเปิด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  ไม่ได้ <laughs> ทำทุกวิถีทางแล้วนะมาขอนิ้วโป้งทีนึงมานิ้วโป้งทีนึงมานิ้วโป้งมาเปิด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 มาโอ้โหเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆใช่เกียร์7ดาวหรือเปล่าใช่เกียร์7ดาวหรือเปล่า โอ้โหเกียร์6ดาวทุกคนโอ้โห อะไรวะ ออกมาก่อนแล้วกันใช้นิ้วก้อยใช้นิ้วก้อยนะใช้นิ้วก้อยนะดีกันนะดีกันนะ GM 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 ดีกันนะครับดีกันนะครับ GM มาใช้นิ้วก้อยครับนิ้วก้อยเปิดนิ้วก้อยเปิดนิ้วก้อยเปิดมา เราใช้นิ้วก้อยเปิดดูครับผมเปิดเปิด เฮ้ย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 อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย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 โอ้โหใช้นิ้วก้อยเปิดก็ไม่ออกว่ะเฮ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหนิ้วก้อยก็เหลืออีก4ครั้งมา4ครั้งขอ ไม่ใช้อะไรทั้งนั้นขอเปิดแบบธรรมดา4ครั้งแบบช้าๆไปช้าๆปั๊บ ปั๊บ โอ้โห สุดเกลือครับท่านผู้ชมสุดเกลือครับ สุดเกลือ <laughs> สุดเกลือจริงๆครับผมโอ้โหมาไป มาเกลือจัดเกลือจริงครับผมเปิดให้ลุงนบก็ไม่ออกเลยนะโอ้โหเรียบร้อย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 โอ้โห อยากชกจอแต่ไม่ดีกว่ามันเปลืองตังค์เดี๋ยวไม่มีตังค์เปลี่ยนจอนะครับผมเปิด มาสักที7ดาวแบบนี้ก็พอได้อยู่นะครับผม โอ้ยรอดตายครับโอ้โหนึกว่าจะไม่ได้อะไรครับอย่างน้อยสร้อยก็พอมายื้อชีวิตลุงไว้ได้นะครับผมเพราะว่าเราได้สร้อยกับโล่นะฮะแล้วเรายังเหลือกล่องให้กดอีกตั้ง2กล่องนะถ้าผมจำไม่ผิดเปิด เปิด เปิด เปิดโอ้โห อะไรครับพี่อะไรครับพี่หมดแล้วครับเดี๋ยวเราไปเปิดกล่องเลยครับผมเพราะว่า รอบนี้คุณต้อมลิงก์ให้ LUNG YUT เปิดเลยครับผม เราไปกันเลยครับท่านผู้ชมครับ มา มันอยู่ในภารกิจพิเศษครับนี่3กล่องเฮ้ยผมได้ลุ้นถึง3กล่องอะไรครับเนี่ยมาเราไปกันเลยครับ3กล่องไปเลยเปิด เลยโป๊ะโอ้โห8ดาวมาครับไม่ใช่6ดาวผมก็ดีใจแล้วไม่ใช่6ดาวผมก็ดีใจแล้วโอ้โหคือใครได้6ดาวคือแบบเกลือคือแบบดวงมึงอะเกลือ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 ถ้าเกิดใครได้6ดาวนะแต่ผมมาได้8ดาวเว้ย มาอันนี้ขวานมาเลยขวานมาเลยขวานมาขวานมาไม่ต้องเด้งเลยเปิดเลยขวานโบ๊ะโอ้โหโล่ โอ้ยดีคือโล่นี่คือดีเลยนะโล่นี่คือดีเลยนะใส่บาวล็อกใส่อะไรก็ได้หมดเลยนะเพราะว่ามันเป็นสายไหวพริบท่านผู้ชมมีพลังชีวิตมีหลบ skill นะครับผมมีลดแร่ครับผม เพิ่มอัตราการใช้ทักษะนะครับผมสำหรับ skill พัดครับผมดีจัดครับผมอย่างน้อยๆมันก็ไปใส่บาวล็อกได้แหละ นะใช่ไหมเพราะมันเป็นสายไหวพริบนะครับผมมา ทีนี้กล่องเลือกก็ธรรมดาครับผมเราก็ต้องเลือกขวานครับผม เลือกขวานให้ ID ที่เขาต้องการนี่เลือกไปเลยครับนี่เลือกขวานครับผมเรียบร้อยครับผมสำหรับการเปิดกาชา 5,000 รูบี้โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อ โคตรเกลือนะท่านผู้ชมโอเคครับผมยังไงวันนี้ LUNG YUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายจ้า